โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ LINE เกมส์เศรษฐีนะครับ มีอีเวนต์นะครับ การ์ดใหม่นะครับ เป็นการ์ดไวท์เฟยนะครับ วิธีการตามหาก็นี่ครับ สะสมเสื้อเกราะของไวท์เฟยนะครับ A บวกนะครับ สามใบนะครับ สายคาดเอวของไวท์เฟยนะครับ A บวกสามใบนะครับ แล้วก็ดาบของไวท์เฟยนะครับ A บวกนะครับสามใบนะครับ แลกเป็นไวท์เฟย S บวกนะครับ มีอีเวนต์แลกเปลี่ยนด้วยนะครับ สะสมเสื้อเกราะของไวท์เฟยนะครับ A บวกสามใบครับแลกเป็นแพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิตนะครับ ลุ้นไวท์เฟยด้วยนะครับ อ่ะตามนี้เลยนะครับ ถ้าเราแลกเปลี่ยนการ์ดจะหายไปนะครับ ส่วน สายคาดเอวของไวท์เฟยนะครับ A บวกสาม ใบนะครับ อ่าแลกเป็นตัวละครสุดฮิตนะครับ เป็นล้มละลายนะ นี่ครับไวท์เฟยนาเดียเคาน์เตอร์ชัดแซมเปียนมินิโนวาเอมเบอร์คิริน อ่าอีเวนต์การเล่นก็ชนะแบบทัวริซึมนะครับ ได้เป็นแพ็กการ์ดนะครับวัตถุวัตถุดิบไวท์เฟย A บวกนะครับ ชนะแบบลายก็เพชรสิบเพชรนะครับชนะแบบ triple ก็เพชรสิบเพชรนะครับ อ่ามีรางวัลเล่นที่หนึ่งนะเป็นการ์ดเป่ายิ่งฉุบนะ อ่ะโอเค อืมมีของแถมไปด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวผมมาสุ่มก่อนละกัน สุ่มโดยใช้การใช้เพชรนะครับอ่ะเดี๋ยวผม ใช้กุญแจสุ่มก่อน มีเมกาแจ็คพอตด้วยนะครับ โอเคบวกมาแล้วใบหนึ่ง โอเคบวกไปที่สอง สายคาดเอวนี่มาบ่อยนะอ่ะโอเคครับหมดนะครับ อ่ะใช้เพชรสุ่มกันนะครับตอนนี้เพชรผมเหลือน้อยนะครับ อืมเงียบเลยนะ มาแล้วครับสายแคทริวนะ ไม่มีเงาของเสื้อเลยนะครับ ดาบก็ไม่มีนะ <laughs> โอ้ยังอันเนี้ย มานะครับเสื้อเกราะนะครับ โอเคดาบก็มา อ่ะเพชรหมด อืม เรามาสรุปกันนะครับ ผมมีประมาณหกร้อยเพชรนะครับ แล้วก็กุญแจเก้าสิบเก้านะครับ ผมคิดว่า สิ่งของที่ได้มานะ อืม ค่อนข้างจะ คุ้มอยู่นะ ไม่เกลือนะ แต่ผมหวังว่าดาบกับเสื้อเนี่ย คงจะออกดีกว่านี้นะครับ อ่ะ ผมไปเปิดแพ็กแถมแล้วกัน เสื้อมา อ่ะ เสื้อมา ขาดดาบ อืม ผมว่าดาบน่าจะออกยากสุดแล้วนะครับ ขาดดาบสองใบนะ หรือว่าผมจะลุ้นตัวละครดี อ่ะ ขอเสียงแล้วกัน อย่าให้ได้ตัวท้ายเถอะ อ่ะ เปิด โอ้โห เฟส อ่ะ อ่ะ ขอตัวดีๆ ครอเดียว มีแล้วครับ <laughs> อืม ไม่น่าแลกเลย ขาดดาบสองใบ อ่ะ โอเคครับ เพื่อนๆลองตัดสินใจสุ่มดูนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ